โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Tangkun แล้วก็ผมก็มากับ เอฟ ซี ครับ วันนี้จะสอนทำเผ่า วี หนึ่ง ถึง วี สี่ ครับ นี่คือก็คือ อันนี้คือ วี สอง ครับ สองหมื่น เจมนะครับทุกคนนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น วี สาม นะครับ โอ้ยแหลกๆ ให้เราไปโลก ให้เราไปโลกสามนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ โอเคครับ นี่เราก็จะไปโลกสามกันเลยนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะมาโลกสามกันเลยนะครับ ให้ทุกคนมาเกาะที่มันเป็นใบไม้แบบนั้นนะครับ ให้เราไปให้แบบนี้นะครับ ให้ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็อันนี้จะเป็น วี สาม นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะไปโลกสี่กันนะครับ เพื่อไปทำเผ่า วี สี่ เนาะ แต่ผมยังทำไม่ได้ เจไม่พอ ไปกันเลยนะครับ มันก็จะอยู่ในในป่านะครับทุกคน นี่ได้แบบ นี่ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ บั๊กครับทุกคนมันบั๊ก โอ้ยนิดนิด อ้าว กลับมาเหมือนเดิมเฉย เดี๋ยว เดี๋ยวขอกลับไปโลกสี่อีก อีกครั้งนะครับ สงสัยมันจะบั๊กทุกคน โอเคครับ แล้วก็มาโลกสี่กันแล้วนะครับ ให้เราให้ทุกคนตามผมมาเลยนะครับ ทุกคนสังเกตมันจะมีเรือตรงนี้นะครับ ให้เรามามาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีทำเผ่า วี สี่ นะครับ สองแสนเจม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับผม บาย